สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินรถอีกเช่นเคยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะ วันนี้นะคะแอดมินรถจะพามาชมรถ Toyota Hilux Revo ตัวนี้เป็นตัว Rocco นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2023 นะคะ เครื่อง 2.4 นะคะ ลูกค้าคันนี้ใหม่มากนะคะ เป็นรถปี 2023 นะคะ มาในโฉมสีแดงนะคะ ลูกค้าเป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้แอดมินการันตีได้เลยนะคะ บริษัทเรารับประกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ เริ่มกันในตัวของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ และก็มีสีโครเมียมนะคะ ตัดอยู่ด้านบนเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ ลูกค้า และก็ตรงโลโก้โตโยต้าของเขานะคะ จะมี ตัวครอบให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นโลโก้สีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ และด้านล่างนะคะก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวายังออกปกตินะคะ และในตัวของไฟตาคู่หน้านะคะ ก็มาในรูปแบบของโปรเจคเตอร์บวกกับ daylight นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้นะคะ ดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้านี่ล้อนะคะ ลูกค้าก็เป็นล้อขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะแม็กก็เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กสีดำนะคะ มี ดุมครอบล้อให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นโตโยต้านะคะออกจากศูนย์เลยนะคะ อันนี้แม็กตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านบนนะคะจะเป็นตัว ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าก็เพิ่มความดุให้กับตัวรถไปอีกนะคะ คันนี้เป็น Prerunner นะคะ ลูกค้าลืมบอกเนาะ แล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าซึ่งตัดกับสีของตัวรถสีแดงสวยกันเลยทีเดียวนะคะ และก็มีตัวไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะ ในส่วนของที่จะเปิดประตูนะคะ ที่จะเปิดประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีปุ่ม Smart Keyless ให้ด้วยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของประตูนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือมีที่ครอบกันรอยนะคะกันเล็บขีดข่วนให้ด้วยนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าและด้านบนนะคะ ก็ติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ของประตูทั้ง4บานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะคะ ตัวนี้แถมให้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ ก็ยังอยู่ครบทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ลูกค้ายังมีความแน่นหนาอยู่นะคะ ยังไม่สึกหรอ เพิ่มเติมความเท่เลยนะคะ ตัว Rocco ตัวนี้นะคะ จะเพิ่มชุดแต่งตัวนี้ให้นะคะ เป็นตัว roll bar ด้านหลังนะคะ สีดำ ก็เท่เลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าและมีสติกเกอร์ติดให้ด้วยนะคะ เป็นRocco นะคะ อันนี้ Rocco แท้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการปล่อยรถนะคะ ลูกค้ามารีวิววันนี้พอดีมีลูกค้ามารับรถพอดีนะคะ ก็เป็นเซลล์ขวัญนะคะ ดูแลอยู่นะคะ เคสนี้ใครที่อยากได้รถนะคะรถคอกรถเก๋งรถกระบะก็บอกเราได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ของเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ใครไม่สะดวกเข้ามารับที่ร้านก็แจ้งได้นะคะ ก็เดี๋ยวทีมเซลล์เขาจะนำรถไปให้ลูกค้าที่บ้านเลยนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มาดูด้านหลังรถ Rocco คันนี้กันต่อเลยนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้านี้ตรงที่จับเปิดฝาท้ายนะคะ ลูกค้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำครอบนะคะ ลูกค้ามีกุญแจ เพื่อล็อกให้ด้วยนะคะ มีที่เสียบกุญแจนะคะ เปิดก็เปิดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าดึงออกมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ติดอยู่ตรงที่ฝาท้ายให้ด้วยนะคะ และตรงไฟท้ายด้านหลังทั้งซ้ายและขวานะคะ ลูกค้ายังส่องสว่างปกตินะคะ แล้วก็ในตัวของที่ครอบไฟนะคะ ไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวนะคะ ลูกค้า ส่วนบันไดท้ายก็มีให้แล้วเรียบร้อย มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะคันนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุดนะคะ นี่ติดอยู่กับตรงที่บันไดท้ายนะคะ ลูกค้าบันไดหลังเนาะ โอเค ก็คร่าวๆกันไปแล้วด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยนะคะ นี่ด้านในเป็นยังไงบ้างสวยไหมคะ เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีลูกเล่นเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าเพิ่มไฟสีน้ำเงินให้นะคะ นี่ตรงขอบนี้เลยเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ อาจจะเป็นไฟซ่อนอยู่ข้างในนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ อาจจะมีแสงส่องออกมาเนาะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าในตัวของที่พักแขนนะคะ ลูกค้าก็เป็นหุ้มหนังนะคะ หุ้มหนังสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีปุ่มปรับระดับของกระจกทั้ง4บานนะคะ ลูกค้าเป็นแบบออโต้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ และก็มีตัว ล็อกกระจกนะคะปลดล็อกประตูล็อกประตูแล้วก็ ตัวปรับกระจกมองข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ และประตูนะคะจะมีตัวลำโพงให้นะคะ จะเป็นตัวลำโพงเล็ก1ตัวและลำโพงใหญ่อีก1ตัวด้านล่างตรงนี้นะคะนี่ ขยับไปดูด้านในกันต่อเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นระบบสตาร์ทมือนะคะ หรือเป็นแบบ Engine Start นั่นเองนะคะ แล้วก็กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ในตัวของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าลูกเล่นต่างๆนะคะ จะมีให้กดได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาของพวงมาลัยเลยนะคะ และเพิ่มเติมนะคะมี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะรถปี 2023 นะคะ วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 6,296 กิโลเมตรนะคะ อันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไม่ได้กอนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ ไมล์แท้ไม่ได้กอนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆของเครื่องยนต์นะคะ หากรถมีปัญหานะคะ มันก็จะเด้งขึ้นตรงหน้าปัดตรงนี้นะคะ ก็ให้ลูกค้าสังเกตด้วยนะคะ เวลาขับขี่เนาะ ขยับไปตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าด้านบนตรงนี้นะคะ จะมีตัวปุ่มไฟฉุกเฉินให้นะคะ และตรงนี้ก็จะมีนาฬิกาบอกเวลาให้นะคะ และก็มีตัวปรับเวลาให้นะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ สามารถปรับได้ปกตินะคะ และเลื่อนลงมาอีกนะคะ นี่หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะคันนี้ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะโหมดต่างๆ เมนูต่างๆนะคะ ลูกค้ายังกดได้ปกตินะคะยังสัมผัสไหลลื่นอยู่นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะสามารถรับสัญญาณ AM FM AUX USB แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ นี่หรือจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านล่างลงมานะคะ แอร์นะคะแอร์คันนี้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ลูกค้านี่ก็ เป็นแบบระบบออโต้นะคะ กดออโต้เขาก็จะปรับอุณหภูมินะคะ ให้อัตโนมัตินะคะ ลูกค้า และก็ด้านล่างลงมานะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะ2ช่อง ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบ AUX และ USB นะคะ ซ่อนอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีตัววางแก้วน้ำให้ถึง2ช่องนะคะ แล้วก็ ที่วางของเล็กๆให้นะคะ มีโหมดประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ Eco Car นะคะ ลูกค้าถ้าวิ่งทางไกลทางเรียบเนาะก็สามารถกดใช้งานได้ปกติ และคันนี้พิเศษคือเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะเป็นรถ4ประตูเกียร์ออโต้ซึ่งลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ก็คันนี้นำเสนอเลยนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูรถได้นะคะ ในตัวของที่พักแขนนะคะคันนี้ก็เป็นแบบหุ้มหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตกแต่งลวดลายด้วยตะเข็บด้ายสีขาว และในตัวของ ที่พักแขนนะคะ ลูกค้าด้านล่างเนาะก็จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะ1ช่องนะคะ อยู่ในกล่องนะ อันนี้มันค่อนข้างมืดนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ เบาะด้านหน้านะคะ มีขนาดค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในตัวที่ปรับเบาะนะคะ ด้านฝั่งคนขับนะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า นี่สามารถเลื่อนปรับได้เลยนะคะอยากเลื่อนไปข้างหน้าก็ดันไปข้างหน้านะคะ หรือจะกลับ ก็ เลื่อนมาข้างหลัง และตรงนี้เป็นตัวพนักพิงนะคะ นี่ สามารถเลื่อนได้แบบนี้เลย หรือจะดันเบาะขึ้นนะคะ นี่ ก็กดลงนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า นี่สะดวกสบายต่อการใช้งาน และเบาะด้านหลังนะคะ ในส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะขนาดใหญ่นะคะ สามารถนั่งได้ประมาณ3คนนะคะ เบาะสามารถพับลงได้นะคะ และตรงกลางนะคะ หาก ไม่มีคนนั่งเนาะนั่งกันแค่2คนซ้ายขวาก็สามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนและวางแก้วน้ำได้นะคะ ในส่วนตรงกลางนะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเป็นที่พักแขนและวางแก้วน้ำได้นะคะ ในตัวของที่พักศีรษะก็สามารถปรับระดับได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับToyota Rocco คันนี้นะคะรถปี 2023 ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ มาทดลองขับได้นะคะ ทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ แจ้งได้นะคะ เรามีทีมงานนะคะนำรถไปให้ลูกค้าได้ชมถึงที่หน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 958,000 บาทนะคะ อันนี้ยังไม่ทำส่วนลดนะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจจริง ๆ เรามีส่วนลดให้นะคะ ลูกค้า ส่วนลดเท่าไหร่นั้นก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ อาชีพไหนนะคะทำงานอะไรนะคะ ใช้เอกสารอะไรบ้าง อันนี้ปรึกษาได้นะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้แอดมินรถก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้า เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถมานำเสนอให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ